เฮ้ยโยโย่นะเพื่อนๆเฮ้ยผมมีอีกช่องด้วยเหรอนะ HGM มาซอนะฮะช่องนี้นะครับก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่ผมเนี่ยอยากจะลงแบบว่าทุกเกมต่างๆ ก็นะครับฝากช่องช่องหนึ่งไว้ด้วยแล้วกันเนี่ยใครที่แบบอยากจะชมแบบเกมสุดเหวี่ยงสุดอะไรต่างๆเนี่ยก็มากดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมโอเคงั้นไปชมคลิปหลักกันเลยครับ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆชาวไทยเชื้อสายเกลือทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้ว HGM นะฮะโอเคนะครับก่อนจะไปนะผมขอประชาสัมพันธ์ก่อนนะคลิปก่อนนะผมได้ให้ข้อมูลต่างๆบางบางอย่างเนี่ยเป็นสิ่งที่แบบเขาเรียกไงนะเป็นข้อมูลที่มันไม่ถูกต้องหรือว่าข้อมูลตรงไหนมันผิดพลาดนะผมขออภัยด้วยผมเนี่ยเบลอร์จัดๆเลยครับคือส่วนใหญ่เวลาผมอัดคลิปเนี่ยผมจะอัดแบบค่อนข้างเรียวมากผมเพิ่งตื่นมาแล้วผมก็อัดอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้การอัดคลิปของผมเนี่ยมีประสิทธิภาพน้อยลงเนี่ยเดี๋ยวไว้ที่หลังเนี่ยผมจะนำไปปรับใช้นะเพื่อนๆสามารถแบบคอมเมนต์ติชมแบบต่างๆได้เลยนะฮะผมแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรอยู่แล้วนะก็ ทุกคอมเมนต์ต่างๆเนี่ยผมจะนำไปปรับใช้หมดนะครับก็คือแบบผมรับความคิดเห็นทุกคนอะไรแบบนี้เนี่ยก็เลยอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยแบบไม่ชอบต่างๆอะไรผมก็ขออภัยด้วยได้แต่แบบขออภัยกับขอโทษด้วยนะครับ
Okay.
โอเคนะครับคลิปนี้นะผมก็จะมารีวิวนะครับตามหน้าปกคลิปเลยจะเป็นของอะไรนะ ไอ จี้นะนะฮะเล่นนะครับอันนี้เป็นเล่นนะเล่นแผนที่ เอ่อ Rooftop Birdland เองนะเป็นการเล่นห้าสิบครั้งนะไม่ว่าจะเล่นชนะหรือแพ้นะมันนับหมดนะครับอันนี้เป็นการเล่นแบบเล่นเฉยๆอ่ะเออผมก็ไปนั่งเล่นมาวันเนี้ยคลิปที่ผมอัดตอนนี้ก็อยู่ที่ตีห้าห้าสิบห้านะช่วงเวลาตอนประมาณตีสามตีสี่ตีห้าน่ะเป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ยชอบที่สุดแล้วนะในการอัดคลิปหรือว่าอะไร บ้านผมมันจะอากาศดีแล้วก็ค่อนข้างแบบปลอดโปร่งมากในช่วงตอนตีสามตีสี่อะไรเงี้ยนะครับเออก็เลยแบบ คลิปนี้ผมก็เลยมาอัดช่วงตีห้าแล้วกันนะส่วนคลิปอื่นๆน่ะถ้าผมไม่พร้อมผมก็จะไม่อัดนะเอออันนี้ก็บอกไปก่อนละกันนะครับ
Okay.
โอเคนะสำหรับทางด้านคลิปนี้เนี่ยเราจะมาจัดกล่องจี้นะห้าสิบครั้งมาดูกันนะเพื่อนๆว่าผมเล่นมาห้าสิบรอบเนี่ยมันจะ มีค่าในการเล่นหรือเปล่านะเออผมก็นั่งทำงานจนแบบตีห้าเลยอะไรเงี้ยนะครับไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะ <laughs> จริงๆก็จริงก็ควรนอนพักนะพ่อผมไม่ได้ว่าอะไรแต่แบบไปทำให้มันเสร็จนะแล้วก็นั่งเคลียร์ quest เกมด้วยนะมันจะหมดอีเวนต์แล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบ เพลินๆอ่ะจนถึงตีห้านะ โอเคนะครับสับทางด้านกล่องแรกนะก็จะเป็นกล่องตัวสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตอันนี้ไม่มีอะไรนะก็เป็นสุดฮิตเฉยๆนะครับมาดูกันเพื่อนว่าผมจะได้อะไร เปิดไปกล่องแรก ยังไงมาหรือเปล่า ฮึบ อุ้ยเห็นแบบผู้พิชิตว่ะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็น่าจะดีใจนะแต่สำหรับผมเนี่ย เฉยๆนะอะ แล้วมาครับตั๋วสุ่มจี้ล้มลาสุดฮิตนะเป็นเว็บอีเวนต์ครบรอบแปดปีทั้งทีนะผมจะได้ของดีๆติดไม้ติดมือไปหรือเปล่าสาเล่นมาห้าสิบรอบตาฉีกเลยทีเดียว ดูกันนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นล้มละลายครับ ขอของดีๆได้หรือเปล่า เฮ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ อันนี้ผมว่ามันดีอยู่นะเออ อันนี้ผมชอบอยู่นะในสมัยก่อนเนี่ยแล้วก็อยากได้ด้วยเพราะว่าผมยังไม่มีแล้วผมมาได้ในคลิปนี้เอ้ยผมรู้สึกผม happy นะไอ้จี้เนี่ยจี้ผมยังไม่มีนะครับถือว่าโอเคถือว่าโอเคแย่ครับไม่แย่ แต่ถามว่าปัจจุบันน่ะเล่นได้ไหมปัจจุบันน่ะคนไม่นิยมใส่ไปแล้วนะถึงแม้จะเป็นมุดหลุมในแถวไอ้เวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดอะคนก็ยังไม่ค่อยได้ได้เล่นเลย ว่ามันมีตัวละครที่แบบเป็นสายวิกที่มันจะแบบใส่มุดหลุมไปแล้ว one turn อะไรแบบนั้นนะฮะ เขาส่วนใหญ่เขาจะเล่นเป็นถุงมือไททันแทนแล้วก็จะเป็นหลุมดำที่หวังผลจากเอ่อ Dimension ใช่ไหมหลุมดำ Dimension แล้วก็ ดำ monster แทนอะไรอย่างนี้นะฮะต่อมาเป็น Victory ครับนี่ผมจะได้อะไรมาดูกัน แล้วเปิดไปเลยดิจังหวะนี้ยังไง ยังไง เฮ้ยเทมโมลินจักรพรรดิจะตื่นเต้นทำไมวะเนี่ยจี้นี้ผมแบบข้ามเลยนะผมได้มาแบบเป็นสิบสิบอันแล้วนะเพื่อนเออเกลือนะ มาดูกันครับเขียนแบบสุดฮิตนะครับผมขอเป็นแบรนด์ไฮเทคได้ไหมไฮเทคผมยังจะไม่มีนะเอ้ยผมยังไม่มีเวอร์ชันธรรมดาเปล่าวะเออน่าจะยังไม่มีเลย แบรนด์อะแรงมากสำหรับผมนะ ขอหน่อยแล้วกันไหน โอ้โห ก้อนเขียนแบบผจญภัยนักผจญภัยไอแปนไฮโลนะที่เพื่อนๆเคยเรียกกันในสมัยก่อนนะปัจจุบันก็ไม่มีใครใส่ไปเล่นเลยนะเออ ต่อมาฮะหมวกสุดฮิตครับขอหมวกดินจาได้ไหมหมวกดินจาตั้งแต่ผมเล่นมาเนี่ยผมยังไม่เคยมีเลยฮะ เออ อ่ะเพื่อนๆอันสุดท้ายแล้ว ขอเถอะ โอ้โห ขาประจำหมวกลดเลื่อนหิมะนะฮะอันนี้ก็เป็นขาประจำอยู่แล้วนะไม่มาไม่ได้จริงๆนะสับจีนี้นะโอเคนะครับก็ขอบคุณหลายๆคนที่เข้ามารับชมนะครับชอบคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ได้สำหรับการเปิดจี้นี้นะ เพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับคลิปแนวที่แบบผมทำรู้สึกว่าร่างกายผมเพียบพร้อมแล้วผมมาทำเนี่ยมันน่าจะสนุกมากกว่าที่แบบผมแบบโง่ๆแล้วแบบมาทำคลิปใช่ไหมเออนะฮะ โอเคนะครับส่วนลูกอมดาวนะครับก็หมดวันที่เท่าไหร่นะลืมละดูไปหนึ่ง หมดวันที่ สองนะฮะ ส่วนการแลกนะครับก็แน่นอนครับการ์ดตำนานเนี่ยเป็นของจูน่าเท่านั้นครับไม่สามารถแลกเป็นกรกับซาโฮได้นะส่วน <laughs> ผมเพื่อนๆดูความโง่ผมคือแลกแสดด้วยความที่แบบแลกแบบนั่นแหละก็เลยแบบมาแลกอันนี้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เพื่อนๆอ่าแลกอะไรกันไปบ้างนะสำหรับเวนนี้นะครับก็คอมเมนต์ได้นะผมไปละไปไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อ่าขอให้เพื่อนๆแบบโชคดีแล้วกันครับไปแล้วบ๊ายบาย